ใครยังไม่กดแชร์กดแชร์รอไว้แป๊บนึงนะ รัฐบาลงวดนี้ตัวแรกมีเลขแปดค่ะตัวแรกมีเลขแปดจ้ะลูกค้าจ๋าตัวแรกมีเลขแปดนะสวัสดีค่ะลุงอยากได้จังเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้รบกวนกดแชร์รบกวนกดแชร์นะคะลูกค้าจ๋ารบกวนกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่า เม็ดเดียวรัฐบาล ใครกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าเลขเด็ดรัฐบาลค่ะลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้เราจะรวย พิมพ์คำว่าเลขเด็ดขึ้นมาจ้าลูกค้าจ๋าต่อไปเป็นเลขหกค่ะอุ้ยเลขงามมาก ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งแชร์สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าแปดหกแล้วเลขอะไร ห้า แปดหกอันแล้วจ้าจริงเหรอพี่พรทิพย์ จริงเหรอจริงเหรอแปดหกอันอะไรอะลูกค้าเลขดังอะไรเอ่ยแปดหกเลขดังอะไรคะนี่แอดไม่ทราบจริงๆนะลูกค้านะเพราะปกติแอดซื้อในเว็บแปดหกอะไรสามอุ้ยสวยมาก มีโอกาสเบิ้ลแต่มันมันก็เบิ้ลน้อยมีโอกาสเบิ้ล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าเบิ้ลหามตองมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็นเลขปกติ เป็นแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลูกค้าจ๋าแชร์แล้วพี่กุหลาบนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยจ้าลูกค้าจ๋าใครกดแชร์วันนี้ลุงใจเล่นกิจกรรมแจกกังหันนำโชคนะคะลูกค้าจ๋าปัดเป่าสิ่งไม่ดีลุงได้มามีชิ้นเดียวนะเดี๋ยวให้เล่นกิจกรรมแบบว่า อาท้ายไลฟ์นะคะลูกค้าจ๋าขอแจกเลขรัฐบาลก่อนเดี๋ยวให้เล่นกิจกรรมนะใครอยากได้ไปบูชาใครอยากได้ไปบูชานะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้ไปบูชาขอแค่แชร์เดียวขอแค่แชร์เดียวนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้เราจะรวย แปดสี่แปดศูนย์ค่ะลูกค้าจ๋าแปดสี่แปดศูนย์นะคะลูกค้าจ๋าใครได้เลขมันเด่นแปดกับหกเลยนะคะลูกค้าจ๋าสามหกแปดสามแปดเจ็ดสวยมากสามหกแปดสามแปดเจ็ดสวยมากนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็หกห้าห้าหกเนาะลูกค้าจ๋าต่อไปจะเป็นเลข หกสี่เนี่ยอันแน่นอน หกสี่คืออันแน่นอนแต่เขียนไว้แต่มันต้องเขียนลูกค้าในสูตรมันมีหกสี่เนี่ยอันแน่นอนลูกค้าจ๋าแต่มันต้องเขียนนะเพราะว่า ในสูตรมันได้นะคะลูกค้าจ๋าในสูตรมันได้เลขฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปทำบุญนะคะลูกค้าจ๋าแค่นั้นพอลูกค้าไม่ต้องโอนค่าน้ำใจไม่ต้องเสียอะไรมาเลยไม่ต้องเสียอะไรแฮดลุงเลยนะคะลูกค้าจ๋าพายลุงมาแจกเลขฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนจะหมดแล้วมีใครแบบว่าเลขตรงใจบ้างหรือยังหกแปดห้าตรงกับเลขวินสามตัวหกแปดห้านะคะตรงกับเลขวินสามตัวส่วนสี่หกเจ็ดแอดลุงไม่มีแอดลุงมีแต่สามหกเจ็ด แสดงว่าเลขแอดลุงอะตรงหลายคนนะไม่แน่เลยพรุ่งนี้เราต้องรวยยกเพจแน่นอนรวยยกเพจรวยยกกลุ่มแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าเจ็ดสี่ห้าสี่นะคะลูกค้าจ๋าเจ็ดสี่ห้าสี่นะสวัสดีค่ะเลขมาครบแล้วนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์พรุ่งนี้เราจะรวยขึ้นมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นการแบบว่า อาปลุกกำลังใจตัวเองแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงวดแรกของปีหกสี่นะกลับหัวเป็นเก้าสี่ ใครจะซื้อหกสี่ให้กลับหัวเป็นเก้าสี่นะคะลูกค้าจ๋าส่วนใครจะซื้อหกสามส่วนใครจะซื้อหกสามให้กลับหัวเป็น เป็นเก้าสามลูกค้าให้กลับหัวเป็นตัวนี้นะให้กลับหัวเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าถ้าเลขมันอั้นมากๆเลขมันซื้อไม่ได้มันจะออกกลับหัวนะคะลูกค้าจ๋ามันจะออกกลับหัวนะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เราจะรวยกันนะคะแอดค่ะขอสามตัวอีกค่ะได้เลยจ้างวดที่แล้วขอขึ้นนิดนึงนะเผื่อใครยังไม่เห็นเลขเผื่อใครยังไม่รู้บอกแอดลุงขาไหนขอดูหน่อยงวดที่แล้วให้ถูกสามตัวจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเปิดให้ดู ลูกค้าดูค่ะลูกค้าเนี่ยคือวันที่ลุงโพสต์โพสต์ตั้งแต่วันนั้นเลยโพสต์ตั้งแต่สามสิบธันวาโพสต์ตั้งแต่สามสิบธันวาลูกค้าเห็นปะสองหกแปดนะคะลูกค้าจ๋าหกสองแปดสองหกแปดฟันแปดเห็นไหมตัววิ่งตัวรูดไอ้ลุงชัดเจนนะตัววิ่งตัวรูดตัวไฟไอ้ลุงเข้านะคะลูกค้าจ๋าสองหกแปดนะคะลูกค้าจ๋าสองหกแปดหกสองแปดลูกค้าไปเล่นกับสามตัวกลับกันไปกลับกันมาได้สามตัวตรงกันหลายคนนะคะลูกค้าจ๋าส่วนใครได้ตัวก็ไม่ต้องเสียใจนะงวดนี้เดี๋ยวจัดให้อีกงวดนี้เดี๋ยวจัดให้อีกนะคะลูกค้าจ๋ามา ไอ้ลุงไม่รู้นะว่ามันอั้นหรือเปล่านะคะลูกค้าเพราะเลขเนี้ยลุงปล่อยตั้งแต่สามวันที่แล้วไม่ได้เพิ่งให้นะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาให้ใหม่ๆนะคะลูกค้าเลขนี้คือปล่อยตั้งแต่สามวันที่แล้ว พิมพ์ขึ้นมานะเดี๋ยววันนี้จะดึงเข้าด้วยนะคะลูกค้าเป็นกลุ่มรัฐบาลเป็นกลุ่มวิเคราะห์รัฐบาลเผื่อใครแบบว่าได้เลขอะไรมาฝันเห็นอะไรอะไรแบบนี้ลูกค้าจ๋าแบบว่าช่วยกันตีได้ช่วยกันตีเลขอะไรแบบนี้นะใครสนใจเข้าใครสนใจเข้าพิมพ์คำว่าเข้าฟรีขึ้นมาพิมพ์คำว่าเข้าฟรีขึ้นมาค่ะลูกค้าจ๋าท้ายไลน์แอดมินจะให้แอดลุงจะให้แอดมินดึงให้คนวิ่งตัวไหนล่างนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวจะบอกให้เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใครเพิ่งมากดแชร์เลยใครเพิ่งมาให้กดแชร์สามนาทีนะคะเดี๋ยวท้ายไลฟ์ลุงจะแจกกันนี้แล้วท้ายไลฟ์จะแจกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเป็นจี้กังหันเอาไว้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีปีชงดวงไม่ดีปีนี้ควรมีค่ะใครที่เกิดปีชงใครที่ปีนี้ชงนะคะลูกค้าจ๋าดวงไม่ดีมีแบบว่าเรื่องไม่ดีเข้ามาควรมีห้อยค่ะลูกค้าควรบูชาแต่แจกฟรีนะแจกฟรีจัดส่งฟรีเดี๋ยวให้เล่นกิจกรรมท้ายไลฟ์นะคะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแอดลุงเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแอดลุงนะคะลูกค้าจ๋าเลขแปดกับเลขหกนะคะลูกค้าจ๋าตัวฟันเนี่ยลุงจะขอฟันหกไว้ก่อน ถ้าเอาตามแบบว่าดูตามตารางเลยนะแอดลุงคิดว่าหกบนแปดล่าง แอดลุงคิดว่าหกจะมาบนแปดจะมาล่างค่ะลูกค้าจ๋าหกจะมาข้างบน แปดจะมาข้างล่างนะคะลูกค้าจ๋าถ้าวิ่งลูดนะสายวิ่งสายลูดสายลอยอะไรแบบนี้ วิ่งแปดล่างวิ่งหกบนนะคะลูกค้าวิ่งแปดล่างวิ่งหกบนเนาะใครยังไม่ได้เข้ามาแชร์กดแชร์ก่อนเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครยังไม่แชร์กดแชร์ก่อนเลยนะคะงวดนี้ชอบแปดสี่ด้วย แปดสี่กับหกเก้า แปดสี่กับหกเก้าจ้าลูกค้าจ๋าแปดสี่กับหกเก้านะคะลูกค้าจ๋าเข้ากลุ่มฟรีนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มฟรีขึ้นมาพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มฟรีขึ้นมาจ้าลูกค้าจ๋าใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะลูกค้าจ๋าในกลุ่มจะมีเน้นเม็ดเดียวให้นะคะลูกค้าจ๋าเข้ายังไงคะแอดขาเข้ายังไงคะกดแชร์แล้วเข้ายังไงคะลูกค้าจ๋าอยู่หน้าจอแบบนี้ใช่ปะลูกค้าอยู่หน้าจอแบบนี้ใช่ไหมลูกค้าอยู่หน้าจอแบบนี้ลูกค้าแตะเลย ปึ้งมันจะเด้งข้างล่างมันจะเด้งข้างล่างตรงนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นลิงก์สีฟ้านะลูกค้ากดค่ะ กดเลยจ้าลูกค้าจ๋ากดเลยนะกดเลยนะ เนี่ยลูกค้ากดเลยนะคะแล้วมันจะโหลดไปเลยค่ะลูกค้ามันจะดึงลูกค้าเข้ากลุ่มมันจะดึงลูกค้าเข้ากลุ่มค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเปิดแบบนี้ลูกค้ากดเปิดไลน์นะคะลูกค้าจ๋ากดเปิดไลน์จะเจอได้ลุงกดเปิดไลน์จะเจอได้ลุงนะคะลูกค้าจ๋ากดแตะหน้าจอตรงไหนก็ได้มันจะเด้งลิงก์ขึ้นมาไหนใครพร้อมสามตัวบ้าง ไหนใครพร้อมสามตัวบ้างไหนใครพร้อมสามตัวแล้วบ้างลูกค้าจ๋ารัวหน้าวาวขึ้นมาใครพร้อมลูกค้าจ๋าขอคนดูสักหนึ่งพันคนได้ปะขอคนดูสักหนึ่งพันคนได้ไหมลูกค้าจ๋าอยากได้สามตัวเลยปะอยากได้สามตัวเลยไหมคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้สามตัวเลยใครอยากได้สามตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้สามตัวเลยพิมพ์คำว่าสามตัวขึ้นมา พิมพ์คำว่าสามตัวขึ้นมาค่ะลูกค้าเดี๋ยวขอเขียนทะเบียนรถให้ก่อนนะขอเขียนทะเบียนรถให้ก่อนนะจ๊ะลูกค้าจ๋า เขียนตรงไหนดีอะ อันนี้คือทะเบียนรถแอดลุงนะลูกค้าจ๋าวันนี้ลูกค้าอย่าลืมกดเข้ากลุ่มกันนะคะลูกค้ากดตามที่ลุงบอกเลยแตะหน้าจอมันจะมีลิงก์สีฟ้าให้ลูกค้ากดตามเข้าไปนะในกลุ่มจะมีตัวตัวเล็กเบิ้ลตัวเล็กหามตัวเล็กเจาะนะคะลูกค้าจ๋าตัวเบิ้ลตัวหามตัวเจาะเป็นกลุ่มวิเคราะห์รัฐบาลล้วนๆไม่เสียเงินไม่เสียเงินนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้ใครอยากได้ฝากลูกค้ากดเข้านะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้ฝากลูกค้ากดเข้านะคะลูกค้าจ๋า